กราบสบายดีมื้อนี้พบกับลินดาสาวลาววันนี้ลินดาอ่าจะมาเฮ็ดคลิปบ้านๆนะทุกคนติดตามชีวิตลินดาช่วงแลงช่วงแลงประมาณนี้แหละ ก็จะมานึ่งข้าวเป้าไฟแล้วก็แต่งอยู่ครัวกินสำหรับเมนูอย่างนั้นเราก็จะพาทุกคนไปเบิ่งเลยว่ามื้อนี้ลินดาจะเฮ็ดหยังกินแลงมื้อนี้ก็มื้อที่ลินดาถ้านี้ลินดาบ่ฮู้ว่าจะได้ลงมื้อเลย แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่สามสิบเอ็ดเป็นมื้อสุดท้ายของปีลินดาก็อยากถ่ายคลิปจะคลิปหนึ่งหั้นนะส่งท้ายปีปีนี้อ่าเราก็จะมาก่อนอื่นก็มาวีข้าวก่อนทุกคน อันนี้เป็นบ้อนวีข้าวและอันนี้เป็นวี วีนี่ก็น่าก็จะได้ประมาณสองปีแล้วก็คือเบิ่งจากหอยกับหูเลยทุกคน <laughs> มันโดดนานมาแล้ว จนว่าลืมละอันนี้ก็บ่วงวีข้าวจะเป็นอ่าเป็นอย่างปกติหันไซส์ไหมแต่ว่ามื้อนี้หันเป็นอย่าง อันนี้เป็นผ้าเป๋า เป็นเป๋าบอนวีข้าวอืมก็อันนี้ อ่า ซึ่งอันนี้เป็น อุ้ย ระเบิด อัน อันนี้ละเป็น อ่า ฝาหม้อสุกี้ อืม ฝาหม้อสุกี้ แต่ว่าหัวผ่านการใช้งานมาบอกกะเบื้องได้ทุกคน <laughs> ก็จะประมาณนี้ อันนี้ฝาหม้อสุกี้ อันนี้ไหไหไหม สีขาวก่อน อุ้ย เขาเอ็ดอะไรวะ อืม อืม เห็นป่ะเบิ่งลินดาโกมให้เบิ่งกันอ่าโกมเมื่อเห็นข้าว อืม แต่ว่าบ่เห็นลินดานะทุกคน แต่เบื้องนี้ก็ได้เออเบื้องนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ข้าว อันนี้เนาะ แต่เบื้องเพราะว่า จะมีก้อนหินมาแปลกปลอมเวลาที่เราอั่นวีข้าวหันต้องเบื้องดีๆทุกคน เพราะว่าคันทำมันย่ามได้หันสะเทือนเลย สะเทือนทั้งปากเลย อันนี้เป็นแอบอ่ะเขาเอ็ดอะไรโอ้เสียงดังเลยเสียงดังแต่ละ อันนี้เป็นอย่างแต่ว่าได้อยู่ทุกคน อ่าบางคนบอกลินดาว่าบ่บ่ควร เพราะว่ามันเป็นพลาสติก แต่ว่าบ่ฮู้มันได้ทุกคน ก็เพราะว่าใช้หึงแล้วนะบ่ฮู้สิเฮ็ดแนวเลยหั้นนะ ความลืมเคยทุกคน ลืมเพอลืมมัน ทุกคน อันนี้หม้อเวียงหม้อเวียงนี่ประมาณร้อยปลายปีนี่แหละเพราะว่าต่อรุ่นนะนะ ใส่ต่อรุ่นต่อรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานใส่ต่อต่อต่อ
แต่เป็นเท่าแต่เป็นเท่า
อืมแต่เป็นเท่า น้องว่าแต่เป็นเท่า จะปีเลยล่ะ
อื
สองร้อยฮอดบ่
ม บอก
บ่ฮอดเนาะ ร้อยหนึ่งฮอดบ่ <laughs> ร้อยหนึ่งอันฮอด แล้วนี่ปิ้งป่า อันนี้หันป่าน้ำกระดิ่งทุกคนแปดสิบบาท คันมาลายเป็นเงินหันนะ อันนี้หันแปดสิบบาท มาปิ้งเลย ปิ้งแบบนี้เลยได้ทุกคนเลย
ห้าสิบเจ็ดปี
ห้าสิบเจ็ดปีก่ายบ่
แม่บอกแม่ แม่บอกว่า โอ้ จะปี
ปิ้งก่อนเอาเลยมา ค้างก็เด้อ
ร้อยหนึ่งปีถึงแล้วร้อยหนึ่งปี ร้อยหนึ่งปี
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
เฮ้ยร้อยหนึ่งปี
อืม
ร้อยร้อยแล้วก็ปีหนึ่ง เออ เกิดก็ละ
แท้ลาละหาเก้าปีแต่ก็ต้องเกิดก็ลาแน่นอน
นี่มัน
นี่ ปิ้งป่ากินข้าวแลง อันนี้มันป่าปิ้ง อืม กับอีกหนึ่งเมนูผักธรรมชาติทุกคน อันนี้ผัก ผักซุป ผักจุ๊บหั่นแหละบ้านลินดา อันนี้หั่น ผักกูดเนาะผักกูดผักกูดงองผักจองผักรวมอันนี้หั่น เด็ดให้ได้ซ้ำนี้กะ ถ้าเด็ดให้ได้ซ้ำนี้นะทุกคนหมดมือหนึ่งมันก็จึงมาได้ซ้ำนี้ มันก็บ่ได้ว่าได้ง่ายปานนั้นก็ทุกคนนี่อ่อนๆ อันนี้หั่นผักสดๆเลยผักธรรมชาติ เฮามาจุบจุบเสื้อเข่งทุกคน แซ่บแซ่บ แซ่บแท้แซ่บว่าเลยอืม นี่มันผัก จังน้อยหั่นก็สิซุปผักอืมแต่ว่าตอนนี้หั่นปิ้งปลาก่อน ปิ้งปลาก่อนเนาะ <laughs> มาเฝ้าเฝ้าเอื้อยปิ้งปลา อืม ลมก็ลมลมทุกคนลมแท้ลมว่ะอืม นี่ ถ้วยทุกคน ถ้วยคือถ้วยสองใบ เพราะว่าหาก็กินแล้วเมื่อกี้นี้ อืม มีแต่หมา มีแต่หมาดอกแดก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 แดกอุ้ย คนเหลือใกล้ ดอกแดกดอกแดก โอ้ยดอกแดกออกมาเอา เฮ้อเกลือหมามีแต่หมากินทุกคนดอกแดกนี่ไง จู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  มานี่มานี่มานี่ อืมไปเก็บมา ลาเออเขาเบิ้งพักดู <laughs> ส่วงอยู่บ้านทุกคน <laughs> น้องจับกล้องเฮอ <laughs> เบิ่งก่อน นี่ตากล้องอะให้เขาเบิ่งต่อ <laughs> ตากล้องเอ้า <laughs> ตากล้องอะมา มาหัวสวน นี่นี่เข้ามา ค่ะระวังเด้ นี่ หัวสวน อันนี้มันผักหอม อันนี้มันกะเพรา เบิ่งกะเพรา ลินดามักกินกะเพราเอ้ยทุกคน แต่ว่าถ้าเบิ่งเพราะว่า อันนี้มันเอามาปลูกแล้วมัน ขึ้นจนว่ากอดจนว่าเยอะ กินนำจนบ่ทัน หดกะเพราก่อน อืม แต่ว่าดินนี่น้ำซุ้มอยู่ทุกคนเฮาหดแต่ตอนนี้ นี่เบิ่งผักกาด อืมบ่เคยเห็นเลยเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านนอกจะไม่เห็นเลยทุกคนเลยผักกาดอันนี้นะ คักได้ทุกคน คักๆเลยมักทั่ว มาเบิ่งมักทั่ว มักทั่วสุดๆหยับออกเลย <laughs> ใส่ไปหมดใส่กระทั่งน้อง อืม คักๆๆอันนี้หอม บ่ได้หดยาเลย บ่มียาจักหน่อยเลยอืม อืม หอม เอามาหอมเท้าบ่มียาจักหน่อยเลยทุกคน อันนี้ลินดาบอกกินเป็นเอิ้นผักอะไรก็อยู่ไทยเขาเอิ้นผักอะไรก็ว่าหูบ่ บ่ฮู้เนาะ อันนี้เขาเอิ้นผักอัน บ้านลินดาเอิ้นผักขาวทอง แต่ลินดาบ่กินบ่มักสะขาวโพด อืม ผักกาด ผักกาดนี่เราหดน้อยก็ได้ นี่ทุกคน แล้วแล้วลินดาปิ้งปลาสุกแล้วนี่ อันนี้ข้าวแรง อันนี้กินแรงแล้วก็มาเด้อ มากินข้าวแรงนำกัน ปานข้าวก่อน ปานข้าวฮ้อนๆทุกคน อยู่แบบบ้านๆ ก็เรามันสาวชาวบ้านนี่ อืม มาเด้อทุกคนกินข้าว แกะปลาสิก่อนข้าวก่อน อืม นี่ทุกคน มาเด้อกินข้าว อากาศหนาว ลมมื้อนี้แฮงบ่หนาวแฮงแต่ว่าลม อืม เอื้อยกินคำเยอะๆเลย เนี่ย ทุกคน อืม กินบ่
กินเลย กินกินหลาย
มาไอ้ป๊อด เออ
อืม
กินคำเยอะๆจึงขาเยอะๆอือหือ
ผักเยอะมาก
อือหือ นี่ทุกคน อืม แซ่บ อืม แซ่บทุกคนป่าน้ำกระดิ่งแซ่บแท้แซ่บว่าเบิ่ง เบิ่งนี่ ผู้ละตัวละแล้วมื้อนี้อะ <laughs> กินก่อน พูดละโตเลย อันนี้โตลินดาอืม
เฮ้ย
ฮะ
นี่
เออมาเป็นไงออก แบบเครื่องอะก็
หึ
โอ้ยยุง กินตบยุงพร้อม
นี่สิเก้าแล้ว
อะไรทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ลินดาก็จะจบคลิปลงเพียงเท่านี้สำหรับใครที่เบิ่งก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวเด้อสำหรับคลิปนี้ลินดาขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย